สวัสดีค่ะเพื่อนๆอยู่กับเบลอีกแล้วนะคะ วันนี้เล่นห้องสล็อตสเลิฟปี้นะคะ วันนี้มาเล่นสล็อตกันนะคะ วันนี้พูดไม่ชัดนะคะไปทำศัลยกรรมมานะคะ ก็เลยแบบ อาจจะแบบพูดแบบห่อปากนะคะขออภัยด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้เรามาใช้สูตรสแกนสล็อตก่อนนะคะ ก่อนเข้าเล่นนะคะกดสล็อตเลยวันนี้มีงบ600นะจ๊ะงบน้อยนะคะ โอเค ก่อนอื่นเดี๋ยวฝาก Facebook ก่อน อันนี้เป็น Facebook ของเวลเองนะคะเบลนันทนานะคะเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากพูดคุยนะคะ ก็ทักไปคุยกันได้ไปขอสูตรกันได้นะคะ หรือว่าไปแบ่งปันเทคนิคดีๆของเบลได้นะคะ ก็มีเพื่อนๆมาเม้นมาคอมเมนต์เบลเต็มเลยนะคะ โอเคคราวนี้สูตรลมหายใจลึกๆอีกนะคะ มาเดี๋ยววันนี้เราจะเล่นใช้สูตรกันนะคะ หลังจากที่ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยช่วงนี้นะคะ ก็ ไปทำศัลยกรรมมาที่ตามที่บอกนะคะ แต่ก็เล่นอยู่นะคะเพื่อนๆนะพยายามมาลงคลิปให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมนะคะ โอเค วันนี้เราเล่นเป็น PG กันแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเลือกก่อนนะ อันไหน 99 โอ้โห มี 99 เยอะมากเลยนะคะ อีตัวนี้เวลเล่นแล้วนะคะ ตัวนี้เนี่ย ที่พี่ชิดดาวนะคะ แต่ตัวนี้ไม่เคยเล่นนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวงั้นเวลเล่นตัวนี้ก็ได้นะคะ High Stakes นะคะ เงินจากการปล้นนะคะ เกมนี้ไม่เคยเล่นนะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเข้าตามที่เขาบอกไหมว่า 99 จุดกี่เปอร์เซ็นต์นะเมื่อกี้นะคะ 99% นะเดี๋ยวมาเล่นกันด้วยทุน 600 นะจ๊ะ มา bet เริ่มต้นที่ 4 บาทนะคะbet เริ่มต้นที่ 4 บาท เดี๋ยวเราจะมาดูกันด้วยนะว่าตัวไหนแพงๆนะคะ เดี๋ยวดูกันนะคะ โอเค ลงกดออก เดี๋ยวดูก่อนแป๊บนึง ตัวแพงๆนะคะ ก็จะมีตามนี้เลยนะคะเบลก็เพิ่งเคยเล่นครั้งแรกนะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ โอ้โห ถ้ามีวายมา3ตัวมันจะเป็นวายทั้งแถวหรอ ทั้งเผานะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันนะคะ ก็มีเว้นคูณไว้เรื่อยๆด้วยนะ มา โอเค เราจะเริ่มต้นที่ เว้นละ 12 บาทนะคะ 30 รอบก่อนเด้อ ลองดูก่อนนะคะ โอ้โห มารอบแรกก็ 5 บาทนะคะ ขาดทุนอยู่ เดี๋ยวจะเล่นไปเรื่อยๆนะคะ ไล่เวทไว้นะคะ ยังไม่มาเลยนะ อ๋อขอ เรื่อยๆนะคะ เรื่อยๆเรียงๆเลยตอนนี้นะคะ เกมนี้ จะได้สักกี่น้ำนะคะ เราหวังแค่ scatter เข้า3ตัวนะคะ อ้าววายมาแล้ว ไม่มาเว้ย มาแต่ว่าไม่เจอตัวนะคะ ก็ไม่เข้านะคะ โอเค มาทีละ9 บาทนะคะ อย่าเรียกว่ามาเถอะนะ อย่างนี้เด้อ ก็คือเจ็บปากมาก แต่ว่าก็อยากให้เพื่อนดูนะคะว่า วันนี้เวลเล่นเข้านะ ส่วนมากเวลจะเล่นสล็อตนะเดี๋ยวนี้นะคะ เวลว่ามันเข้าดีกว่านะคะ มาอีกสิ มาสิ มาไม่มานะคะ scatter มาทีละตัวสองตัว อย่าเรียกว่ามาเถอะนะคะ มาประดับเฉยๆก็พอนะเนี่ย ตัวนี้นะ โอ้โห ตายแล้วเหลือ6รอบนะคะ แล้วก็เงินเวลก็ลดไปเรื่อยๆเลยนะคะ แตกทีละ3บาทนะคะ โอ้โห scatter วายมาตัวหนึ่งโอ้โห ไม่มีหวังเลยนะคะ เราจะไล่ bet ไปเรื่อยๆนะคะ bet น้อย bet มากเราก็จะไล่ไปนะคะ โอ้โห ทุน300ช่างน่าเห็นใจจริงๆเลยค่ะ เดี๋ยวมาเพิ่ม bet กันนะคะ มาจ้ะ โอเค เดี๋ยวเพิ่ม bet กันนะคะ เรา bet ละ20 30รอบจัดไว้นะคะ รอบแรกแตกมา33บาท น้ำตาจะไหล โอ้โห อุ้ย scatter มา2ตัวจะมาไหม อย่ามาลงให้ฉันดีใจ โอ้โห ไม่มา เอ้ยเอ้ยเผื่อมาอีก มาอีก เหลืออีกตัวหนึ่ง มาไหม ไม่มา โอ้ยมาแต่คิวนะคะ เรื่อยๆมาอีกไหม เดี๋ยวดูก่อนนะคะ โอ้ยคือทำให้เราดีใจเฉยๆนะ คืออ้าววายมาเว้ยวายทั้งแถวเลยค่ะ ทั้งเพาเลยได้180เอ้ยมาอีกเฮ้ยถ้ามันคูณไปด้วยนี่จะว้าวมาก อ้าวอ้าวเอ้ย scatter มาอีก2ตัว โอ้ยเสียดายมากเลยนะคะ ถ้า scatter เข้านี่จะบังมากนะคะ รอบเดียวแตกไป460นะคะ โอเค มาไหม มีแต่ king มานะคะ K มานะ33บาท โอ้โห เราเพิ่ม bet ไปเลยนะคะ เราไม่กลัวค่ะ อย่าไปยอม บอกเลยว่าอย่าไปยอม วายมาถูก8 บาท โอ้ โอเค 39 บาทก็มาให้ได้ชื่นใจนะคะ ตอนนี้ก็เท่าทุนนะคะ เอ้ยวายมาว่ะ เปลี่ยนไหม เปลี่ยนไหม เปลี่ยนทั้งแถบไหมเอ้ย รอบนี้นะคะ100 กว่าบาท90 บาทก็มาครับ วายมาทั้งแถบเลยนะคะ ตัวนี้ ปังมาก อุ้ยเกมนี้ก็สนุกดีอยู่นะ ก็สนุกดีอยู่นะคะ 5 บาทน้ำตาจะไหล โอ้โห ตอนนี้ก็กำไร100 กว่าบาทนะคะ เปลี่ยนวายมาทั้งแถบไหม ไม่ทั้งแถบนะคะ ไม่เปลี่ยนด้วย โอ้โห scatter ไม่มาให้สักตัวเลยนะคะ มาตัวหนึ่งเหลือ4รอบนะคะ มา4รอบมาลุ้นสิวันนี้จะมี scatter มาไหม วายเปลี่ยนมา15 บาทอีดอก <laughs> โอเค <laughs> โอเค เดี๋ยวรอดูอีก โอ้โห เหลือหนึ่งรอบสุดท้าย เสียใจนะคะ เสียใจ โอเค ไม่มานะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราเพิ่มเป็น bet ละ40เอ้ย เยอะเกิน 12 บาทพอนะคะ ลด bet ลงนะคะ ดูซิ bet ละ12จะเข้าไหมนะคะ เราหวังแค่ฟรีเกมเข้านะวันนี้ ถ้าฟรีเกมเข้าประสบความสำเร็จพอเลยนะคะ ขาดทุนก็ช่างมันนะ <laughs> หยอกๆนะคะเพื่อนๆนะ มา ใครจะไม่อยากได้กำไรแล้วเนาะ เอ้ย scatter มา2ตัวมาอีกไหมตัวหนึ่ง โอ้ยดีใจเฉยๆนะคะ ลุ้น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 รอบนี้ โอ้ยไม่มา พอได้ลุ้นเฉยๆนะคะ โอ้โห ไม่มาเลยนะ โอ้โห6 บาท 12 บาท เอ้ย เปลี่ยนวายมาแล้ว แถวนี้เปลี่ยนไหมไม่เปลี่ยนนะคะ ไม่เปลี่ยนอะไรเลยนะคะ ตอนนี้ก็กำไรที่เล่นนานนะคะ ก็เริ่มเท่าทุนแล้ว ไม่มีความอะไรเลยนะคะ ของเบลวันนี้ scatter มาตัวเดียว ตัวที่สองไหมไม่มา ไม่มาเลย ไม่มีอะไรมา โอ้ย วายมา เปลี่ยนวายนะคะ เอ้ย เปลี่ยนอีก วายมาเอ้ย18 บาท น่ารัก พอได้อันนี้นะ พอได้ดีใจ12 บาทนะคะ โอ้โห วันนี้คงไม่มีวาสนาอะไรทั้งนั้นนะคะ ฉันเอง อู้แตกทั้งกระดานเลยอะ แตกทั้งกระดานเลยอะ แต่ว่าก็ได้น้อยมากนะคะ ก็ไลร้อยเดียวตอนนี้เล่นนานตั้งนาน โอ้โห ถ้าหมดรอบนี้ก็ไม่อยากจะเล่นแล้วนะ ขี้เกียจ ไม่มีอะไรเลยนะคะ ไม่มีอะไรเลยตอนนี้ โอ้โห scatter คงไม่เข้านะคะ วันนี้น่าจะหมดนะ ไม่งั้นก็เท่าทุนนะคะ เปลี่ยนวายมาอยู่นะ วายมาอีกอยู่นะ แต่ไม่เข้า น้ำตาจะไหลแม่ ไม่เข้าอะไรเลยนะ โอเค โอ้โห ไม่มาเลยจ้า scatter ขอเถอะนะ ไหนๆแล้ว โอ้โห ไม่มา เฮ้ย ลุ้นได้อีก ลุ้นได้อีก ถ้ามานะ จะกรี๊ดเลย เฮ้ย มา เข้า3ตัวแล้ว โอ้โห หมุนฟรี10รอบ เริ่มสิจ๊ะ รออะไรอยู่แม่ จัดเลย เปลี่ยนไวมา ไม่เข้า เปลี่ยนไวมาอีก108 บาทนะคะ พอได้ดีใจ เอาอีก เอ้ย เอาอีก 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 scatter ถ้าเข้าอีก1ตัวได้หมุนฟรีอีกอ่ะ โอ้เสียดายนะคะ คูณ3อ๋อนี่ตัวคูณด้วย ฉันเพิ่งเห็นเนี่ยฉันเพิ่งเห็นนะ โอ้โห4 บาท 19คูณในอีกนะคะเหลือ4รอบสุดท้าย ขอให้มาเถอะอย่าคูณเรื่อยๆ โอ้โห ไวเข้าบ่อยมาก แต่ว่าไม่ค่อยโดนตัวแรงนะคะรอบนี้เพิ่งค่อยเพิ่งดูนะเพิ่งแตกไป600นะคะ โอ้โห มากำไร1,000ละ เราไม่ขอเยอะนะคะเราขอแค่แตกชัวร์ ตายละ โอ้โหวายเปลี่ยนมาขอตัวหนักๆตัวหนักมาแล้วเว้ยคูณไป6นะคะ เอ้ยพอได้อยู่นะ โอเคหมุนฟรีหมดแล้วนะ ใช่ปะ หมุนฟรีหมดแล้วดูซิวันนี้นะคะ ได้รางวัลไม่กลับไปนะ460นะคะโอเคมาดูเงินรวมดีกว่าเราได้เท่าไหร่ เราได้ 1,300 นะคะโอ้โห วันนี้นะคะกำไรแค่ 1,300 เองแต่ไม่เป็นไรค่ะแตกน้อยแต่ก็แตกนะนะคะโอเคใครอยากลองนะคะไปลองสแกนสูตรก่อนเล่นได้นะคะว่าเกมไหนเข้าดีนะคะหรือเราเลือกไม่ได้เราเล่นเกมไหนเราเล่นตามนี้ได้นะคะเบลพิสูจน์มาแล้วว่า 80% ได้อะ80% ได้นะคะโอเคเดี๋ยวเบลจะออกไปถอนเงินนะคะเดี๋ยวจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะใครอยากให้รีวิวเกมไหนก็ทักมาในเฟซเบลได้นะคะโอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนจ้าบ๊ายบาย